นั่น จะอาบน้ำให้ พอจะอาบให้แฮมตายเลย
มาอาบน้ำเร็วๆ มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้
ตัวเหม็นจะต้องอาบน้ำก่อน อ้าว อาบ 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 ยืนดีๆ ดูครับ กำลังอาบน้ำนะครับ ทำความสะอาดเพราะว่าตัวเหม็น ชอบครับ ชอบอาบน้ำ ไม่ชอบ แฮมชอบ แฮมชอบจังเลยอาบน้ำเนี่ย ยืนให้อาบแบบสบายๆ <laughs> เนี่ย เป็นไงครับ อาบน้ำอาบง่ายครับ อาบง่ายอาบสบาย นี่ เป็นไงแฮม หนาวไหม แฮมบอกไม่หนาว นั่น <laughs> อากาศกำลังพอดีพอดี 3 วันก็จะอาบให้ครั้งหนึ่ง เพราะว่าตัวจะเหม็นเนาะ 3 วันก็จะอาบครั้งหนึ่ง ถ้าไม่อาบก็คือ เขาจะมีกลิ่นนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่อยู่จำกัด แล้วก็ที่เขาเล่นก็คือนี่แหละครับ อ่างนะครับ โดดเข้าโดดออก เล่นอยู่น้ำอ่าง อ่างปลานะครับ ก็ชอบเข้าอยู่ในบ้าน พอเข้าอยู่ในบ้านก็ชอบขึ้นนอนที่นอน แล้วก็จะมีกลิ่นนะครับ เพราะว่าอาบทุกวันก็ไม่ได้ สงสารเขา หน้านี้อากาศก็ไม่ค่อยจะดีเนาะ อากาศหนาว อากาศเย็น คนเราธรรมดาก็ยังขี้เกียจกันเลย ยังไม่อยากจะอาบ ไม่ดื้อนะครับ เวลาอาบน้ำเนี่ยไม่ดื้อ ยืนให้อาบ ชอบ ชอบอาบน้ำ แต่ว่าอาบบ่อยก็ไม่ได้ สงสารเนาะ จะชอบมากในเรื่องของการอาบน้ำ ชอบให้ถู ชอบเล่น ชอบอยู่กับคน เพราะฉะนั้นเรื่องอาบน้ำไม่มีปัญหา ไม่ยุ่งยาก เอาได้นะครับ เอาได้นะ แต่เวลาเล่น เล่นจะแรงนิดนึง ใครเล่นด้วยนะก็จะโดนงับโดนข่วนโดยปกติ เพราะว่าเขาจะเป็นนะ สายพันธุ์บางแก้วผสมกับลาบราดอร์ นั่นนะ ความดุก็จะมีในตัวอยู่ ครับอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ อาบน้ำเป็นหมาเก่งนะครับหมาเก่ง อาบน้ำแล้วก็เก่งก็คือยืนให้อาบ นะ ไม่ดื้อไม่ซนไม่ดิ้นไม่หนี เพราะว่าจะอาบให้ตั้งแต่เล็กๆก็คือจะทำแบบนี้ เพราะจะต้องเข้าไปอยู่ในบ้านเข้าไปนอนในบ้านเข้าไปเล่นในบ้าน ชอบมากที่นอน นะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ นะ ไอหมานะไม่อาบอาบก็คือไม่หนาวนะครับแต่ไอคนน่ะ อาบให้หมาแต่ตัวเองก็คือไม่อาบ อาบเสร็จแล้วก็ล้างนะครับล้างแล้วเดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ด ให้แห้ง ถึงจะปล่อยไม่งั้นเขาก็จะสะบัดไปทั่วนะครับถ้าเราไม่เช็ดให้แห้ง นะครับ ครับก็นำมาให้ดูนะครับคลายเครียดในสภาวะโควิดนะครับก็คือ ไปทำงานลำบากค้าขายก็ ลำบากนะครับก็อยู่บ้านช่วงนี้พักกัน นะว่างๆก็เลยอาบน้ำให้หมูแฮมปกติก็คือ3 วันจะอาบครั้งหนึ่ง นะครับแต่เนี้ย ก็2 วัน 3 วันแต่ช่วงนี้หนาวนะครับ3 วันเนี่ยแหละครับ ก็คือถ้าเรา อาบ ช้านะครับหรือล้างช้า เช็ดตัวช้าเขาก็จะสะบัดนะครับ เพราะฉะนั้นอาบเสร็จก็ต้องมีผ้ามาเช็ดเช็ดให้แห้งแล้วครับถึงจะปล่อยเขาได้ไม่งั้นก็ปล่อยเขาไม่ได้นะครับ ฝากกันนะครับฝากดู ฝากดูฝาก ติดตามหมูแฮมหน่อยนะครับหมูแฮมใจดี เก่งด้วยแต่ก่อนจะมี2 ตัวนะครับหมูปิ้งตอนนี้หมูปิ้งก็ได้เสียไปแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับก็ หมูปิ้งเลี้ยงมา14 ปีนะครับส่วนหมูแฮมเนี่ยยังไม่ครบปีนะครับเพิ่งจะได้ 8-9 เดือนนี่คือ 8-9 เดือนนะครับ ไม่นานนะครับแต่ก็ตัวใหญ่มาก นะดูสิครับ คงจะเริ่มหนาวแล้วครับอากาศก็เย็นอยู่เนาะ ครับก็ฝากไว้นะครับเป็นกำลังใจให้หมูแฮมด้วย